สวัสดีครับ ผมอิสมาแอลจาก Prime Realty หัวหินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมวิลล่าติดทะเล โครงการเดอะเครสซันโตราหัวหินซอย 7 ครับ วิลล่าหลังนี้จะเป็นยังไง ตามเข้ามาชมกันเลยครับ วิลล่าหลังนี้นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับเป็นพูลวิลล่าและก็หน้าทะเลเลยครับมองเห็นวิวทะเลอย่างสวยงาม
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบริเวณทางหน้าชายทะเลก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างน้ำทะเลค่อนข้างเงียบสงบครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่ครับ สวยมากครับกว้างมาก ถ้าเกิดคุณผู้หญิงมาคงจะชอบอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือครับจะเป็นโซนนั่งเล่นอาบแดดครับ มองเห็นวิวทะเลกว้างมากเลยครับ ช่วงนี้หัวหินทะเลสวยมากครับ บรรยากาศดีมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งจิบเครื่องดื่ม ชิลๆครับ รับลมเย็นสบายครับผม ใครที่ชอบทะเลหัวหินนะครับ ต้องไม่พลาดที่จะเช่าหลังนี้ครับ หลังนี้เช่าเพียง 90,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ เป็นวิลล่าขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 187 ตารางเมตรครับ ภายในจะเป็นยังไงครับ ตามเข้ามาชมกันเลยครับ บริเวณทางด้านนอกนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวมองเห็นวิวทะเลครับ และโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ มีโซฟา นั่งชิลๆครับ ชมทีวีนะครับ ดูทีวี ชมบรรยากาศทางด้านนอกได้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารครับสำหรับ 4 ท่าน มีตู้เย็น เตาไฟฟ้าให้นะครับ ไมโครเวฟซิงค์ล้างจานให้ครบทุกอย่าง ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ และก็ห้องน้ำก็สามารถเชื่อมกับห้องนอนที่ 1 ได้ครับ มี 2 เตียงนอนให้ครับสำหรับ 2 ท่าน ส่วนทางด้านนี้ครับ ก็จะเป็นห้อง master ขนาดใหญ่ครับ ห้องนอนใหญ่จะมองเห็นวิวสวนและก็วิวทะเลครับ สามารถเปิดกระจกรับลมเย็นสบายได้ครับ เพดานค่อนข้างสูงครับ สามารถที่จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยครับ ทางด้านนี้นะครับจะเป็นอ่างอาบน้ำชมวิวบรรยากาศทะเลได้ด้วย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหาเราได้ที่ 095-294-6545 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ